ไม่ถนัดเลยกับการที่จะต้องเจอคนหรืออะไร แล้วก็ เขาก็เริ่มรู้สึกว่าอ๋ออย่างน้อยก็มีชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้ว่าเราคุยกับเขาอะไรอย่างงี้
เขาขี้อายมากค่ะเขาแบบเป็นประเภทแบบไม่เอาอะค่ะ ถ้าเจออย่างเงี้ยคงวิ่งหนีเลยอะคงตกใจอะค่ะ
ก็อย่างที่สาวเนยเธอบอกค่ะช่วงนี้เนี่ยยอมรับว่าเธอผอมลงเพราะว่าเธอลุยทั้งงานละคร
อืม
งานอีเวนต์แล้วก็ไหนจะเป็นงานเขาเรียกว่าโชว์ตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของตัวเองอีกด้วยนะเรียกว่าทำงานเนี่ยนะคะเกิน
ค่ะ
7 วันและล่าสุดก็เพิ่งไปญี่ปุ่นมาด้วยนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเธอก็บอกว่าของเธอเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเธอแตกต่างจากคนอื่นเพราะว่าเธอได้คุณหมอเนี่ยที่เก่งนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักโดยเฉพาะลดแล้วนะคะไม่ทำให้กลับมาโยโย่ด้วยนะคะถามเรื่องถ่าย
อืม ค่ะ
แฟชั่นนะคะซัมเมอร์นี้เจ้าตัวบอกว่าก็มีออกไปแล้วค่ะ feedback กำลังดีแล้วถามต่อว่าจะเซ็กซี่กว่านี้มีไหมเธอบอกว่าเดี๋ยวเว้นไว้ก่อน <laughs> ไอที่เว้นเนี่ยหวานใจห้ามหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ได้ห้ามเพียงแต่คุณพ่อบอกว่าให้ดูละครตัวเองบ้าง
ค่ะ
<laughs> พักเอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะถามถึงหัวใจเธอบอกว่าก็ตอนนี้ก็ happy ดีนะคะรอเวลานะโอกาสเหมาะเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเปิดตัวแน่นอนค่ะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่2ค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะในเบรกนี้ค่ะเราก็มีภาพบรรยากาศบวงสรวงละครเรื่องกลกิโมโนทางช่อง
ค่ะ
3 นั่นเองค่ะที่เรียกได้ว่าเป็นของบริษัทบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชั่นจำกัดที่จะ
ค่ะ
on air ทางช่อง 3 เร็วๆนี้นั่นเองค่ะและที่สำคัญค่ะเราได้พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตเนี่ยมารับบทเป็นพระเอกของเรื่องนี้ด้วยนั่นเองค่ะหลังจากที่ห่างหายจากละครไปนานมากๆเลยทีเดียวมาประกบคู่กับนางเอกสาวของเราชมพู่อารยาแล้วก็ร่วมด้วยสาวดิวอริสราทองบริสุทธิ์ค่ะแล้วก็ยังมีนักแสดงชั้นนำเนี่ยอีกคับคั่งเลยสำหรับละครเรื่องนี้นั่นเองค่ะเจอตัวพี่เบิร์ดธงชัยค่ะขออัปเดตเลยค่ะเพราะว่าล่าสุดกับพี่เบิร์ดเนี่ยมีชื่อเข้าชิงรางวัล World Music Video Awards นั่นเองสาขา Entertainer เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะแล้วก็จะเดินทางเนี่ยไปรับรางวัลด้วยตัวเองเลยไหมเดี๋ยวเราไปฟังค่ะ
อืม
พี่เบิร์ดก็เพิ่งจะทราบจากพี่ๆนะครับน้องนะครับ ส่งมาแล้วก็ดีใจกัน แล้วก็ พอถามพี่เบิร์ดว่า เอยพี่ชายพี่เบิร์ด เบิร์ดได้รางวัลดีใจไหม ยังไม่ค่อยรู้เรื่องไงครับเพราะว่าวันๆอยู่แต่บทเนี่ยครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับ ใช่ครับ ก็โดยที่เรา ไม่รู้ตัว แล้วเราก็ได้ไป2ประเภทด้วยนะครับ คือไม่ใช่ความสามารถของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ว่าเป็นเรื่องของทีมงานทีมเวิร์ก ที่เขาคิดตั้งแต่เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะร้องเพลงอะไร นะครับ ขอบคุณพี่เต๋อครับคุณพี่เต๋อครับไม่ได้รางวัลเมืองนอกแล้ว นี่ไม่ใช่พารากอนนี่ไป คงยังไม่คิดเรื่องนั้นครับเพราะว่าปีนี้เราเอียดแล้ว ครับ
ค่ะสำหรับเรื่องที่มีชื่อเข้าชิงรางวัล World Music Video Award เนี่ยพี่เบิร์ดเนี่ยเพิ่งทราบเองเพราะว่ามีน้องๆเนี่ยมาบอกแต่ก็รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าวันเนี่ยทุ่มอยู่กับบทบาทของละครเรื่องกลกิโมโนนั่นเองค่ะแล้วก็รางวัลนี้จะบอกว่าต้องขอบคุณทีมเวิร์กที่
ค่ะ อืม เออ ค่ะ
cutting ออกมาได้ดีบางทีแบบเรายังไม่รู้เลยว่าจะร้องเพลงไหนแต่ว่าทีมงานเนี่ยเตรียมความพร้อมให้ดีมากๆเลยนั่นเองค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณทางทีมงานด้วยที่ทำให้พี่เบิร์ดเนี่ยมีชื่อเข้าชิงรางวัลระดับโลกขนาดนี้นั่นเองค่ะพอถามว่าจะเดินทางไปรับรางวัลเองไหมพี่เบิร์ดบอกว่านี้เนี่ยยังไม่ได้
อืม ค่ะ
plan เลยค่ะเพราะว่าปีนี้เนี่ยคิวแน่นแล้วก็เต็มทั้งปีเลยค่ะ
อ่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่เบิร์ดของเราด้วยนะคะเรียกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วก็ดาวค้างฟ้าจริงๆนะคะข้ามมาที่นางเอกของละครเรื่องนี้กันบ้างค่ะสำหรับสาวชมพู่อารยาเอฮาเกตของเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สาวชมนะคะก็โดนหนังสือเล่มหนึ่งนะคะเขียนพาดหัวนะคะเกี่ยวกับเรื่องการรับงานอีเวนต์ของสาวชมเนี่ยนะคะถามว่าที่สาวชมเนี่ยรับงานอีเวนต์น้อยลงเนี่ยนะเขาบอกว่าสาวชมเนี่ยรอ up ค่าตัวขึ้นอันเนี้ยจริงหรือไม่เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะ
อืม ค่ะ
เจอกรณีแบบนี้เข้ามาแล้วเนี่ยสาวชมของเราเนี่ยคิดจะพักงานอีเวนต์ยาวๆเลยไหมล่าสุดค่ะสาวชมติด1ใน5นะคนบันเทิงที่ทรงอิทธิพลที่สุด เรียกได้ว่าเป็นไอดอลของใครหลายคนเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังสาวชมเขาตอบค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะค่ะ ก็ คือถ้าจะขึ้นมันก็คือเป็นไปตามปัจจัยอย่างอื่นเนาะคนเราทำงานเงินเดือนก็ยังขึ้นเลยนะคะค่าน้ำมันอะไรก็ยังขึ้นถูกไหมคะมะนาวยังแพงเลยใช่ไหมตอนนี้เพราะฉะนั้น ก็คงเป็นเพราะเหตุปัจจัยอย่างอื่นไม่ได้คิดว่าดองตัวเองแล้วก็แบบอะไรเงี้ยแต่ว่าพักเพราะว่า คือเราก็เหมือนทำมาเยอะแล้วอ่ะมัน ก็อยากเก็บเรี่ยวแรงเก็บสติสตางค์เราอะไรเงี้ยไปลงกับอย่างอื่นลงกับละครลงกับอะไรเงี้ยเพราะบางทีวิ่งมากๆเราก็อายุเราก็ประมาณนี้แล้วนึกออกไหมคะวิ่งมากๆเรากว่าจะไปถึงกองกว่าจะอะไรเงี้ยไปไปมาๆมันก็แบบมันก็เหนื่อยแล้วเราก็ไม่ได้เต็มที่ก็ถ่ายทรายสีเพลิงแล้วก็มีเรื่องนี้ที่กำลังจะเปิดค่ะแล้วก็อย่างทรายเนี่ยถ่ายพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ จันทร์อังคารพุธเราก็ทำงานอย่างอื่นของเราที่ ถ่ายโฆษณาถ่ายภาพนิ่งถ่ายอะไรเงี้ยไปรถโชว์ของลูกค้าอะไรเงี้ยหมดแล้ว มันหมดแล้วอะไรเงี้ยถามว่าถ้าจะให้เบียดเสียดให้มารับอีเวนต์ทำได้ไหมก็เคยทำได้ชมเชื่อว่าผู้จัดการชมก็ทำได้ถ้าจะให้รับอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่อยากทำแล้วใช่เราอยากหันกลับมาดูแลตัวเองบ้างอะไรเงี้ยออกกำลังกายกินข้าวกับเพื่อนบ้างกับแฟนบ้างอะไรเงี้ยกับพาแม่ไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ย มีวันหยุดบ้างแล้วสักนี่ขนาดว่าเราบริหารอย่างเงี้ยแล้วก็ยังเหลือเรายังเหลืออาทิตย์ละวันเดียวบางทีบางอาทิตย์มีครึ่งวันอย่างเงี้ย ก็ดูไม่ได้คิดอะไรอะคือไม่ได้แบบว่าโอ้โห ปฏิญาณตนว่าชีวิตนี้จะไม่รับอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่า มันตอนนี้มันชมรู้สึกว่าแบบนี้มันลงตัวดีชีวิตเรามันแบบ ชมว่ามัน balance ดีอะไรเงี้ยคืออย่างที่บอกอะค่ะคือชมว่าแบบชีวิตมันดูลงตัวขึ้นอะไรเงี้ยชมแบบว่าได้ ใส่เสื้อผ้าที่ซื้อมาได้แบบได้กินอะไรที่อยากกินอะไรเงี้ยมีวันหยุดบ้างอะไรเงี้ย ก็ไม่อะค่ะก็คือเป็นจังหวะอะไรเงี้ยไปมากกว่าคือยังไงก็ตามคือชมก็เป็นนักแสดงของช่องนะคะเราก็มีพันธะว่าเราต้องทำงานให้ช่องปีละเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังต้องทำไปก็อะไรก็ตามก็ ถือว่าเป็นอะไรให้เรา จะพูดยังไงเดีย ก็รู้สึกดีนะคะแต่ว่า เราก็ไม่ได้คิดว่าเราแบบว่าโอ้โหเป็นต้นแบบเป็นแม่พิมพ์เป็นอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เลือกเอาเฉพาะส่วนที่คุณคิดว่าคุณประทับใจอะไรเงี้ยกันละกันอะไรเงี้ยมันไม่มีใคร perfect หรอกเนาะก็คงไม่ใช่แบบว่าคุณหมอคะเอาแบบนี้อะไรเงี้ยคงไม่ใช่ <laughs> แต่หมายถึงว่าอาจจะแบบคือเรื่องอื่นอะเอาเป็นว่าชมเองก็มีเหมือนกันแบบบางทีแบบเราเห็นศิลปินต่างประเทศหรือว่าเห็นคนดังๆอะไรเงี้ยระดับโลกอะไรเงี้ยเขาก็ คือเราฟังเรื่องราวเขาเราดูเขาเลยเงี้ยเราก็แบบว่ามันก็มีความฮึกเหิมมีแบบว่ามีแรงบันดาลใจอยาก จะทำอะไรดีๆอยากจะมาดูแลตัวเองอะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันถ้าสมมติว่าชมแบบว่าไปสร้างพลังบวกๆอะไรแบบนั้นให้คุณอะไรเงี้ยก็ดีใจค่ะ
อย่างที่สาวชมเธอบอกแล้วค่ะว่าช่วงที่เธอหายไปเนี่ยหลายคนมองว่าเธอเนี่ยรออัพค่าตัวรับงานอีเวนต์สาวชมเธอบอกว่าไม่เกี่ยวหรอกค่ะนะคะถ้าจะขึ้นเนี่ยมันก็เป็นไปตามปัจจัยอื่นมากกว่านะคะก็ตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าที่เว้นว่าตัวเองเนี่ยนะคะมาถ่ายละครไงก็เลยต้องเว้นเอาไว้สักนิดนึงนะคะถามว่าเว้นนานขนาดนี้คิดจะพักยาวๆเลยไหมเจ้าตัวบอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไรเพียงแต่ว่าชมคิดว่าแบบนี้มันก็ลงตัวดีคือมีบ้างประปรายแต่อย่าถี่มากเดี๋ยวจะเบื่อหน้ากันนั่นเองค่ะล่าสุดนะคะเจ้าตัวว่าก็รู้สึกดีใจที่ติด1ใน5ผู้ทรงอิทธิพลแล้วก็เป็นไอดอลของใครต่อใครหลายหลายคนนั่นเองค่ะแต่ก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยนะก็ไม่ใช่คน
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
perfect อะไรมากมาย
อืม
นี่ขนาดไม่ perfect นะ
ยังเป๊ะขนาดนี้เลยนะจ๊ะทุกอย่างแม้ว่าหน้าตาหุ่นเหินแต่งหน้าทำผมเสื้อผ้าหน้าผมออก่งานแต่ละทีโอ้โห
ใช เป๊ะมากนี่เองค่ะอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายค่ะกับข่าวคราวของสาวดิวอริสราค่ะเดี๋ยวเราอัปเดตกันสักนิดนึงว่ากระดูกแขนร้าวเนี่ยที่ลื่นล้มในห้องน้ำเนี่ยตอนนี้เนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็รวมไปถึงล่าสุดวันเกิดหนุ่มไผ่วันพอยที่ผ่านมาเนี่ยมีของขวัญอะไรเซอร์ไพรส์เป็นพิเศษไหมเราไปฟังเขาตอบค่ะ
ก็แขนลื่นล้มในห้องน้ำค่ะแล้วก็กระดูกร้าวค่ะตอนนี้อาการก็ ก็ใกล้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 เอาออกหมดแล้วค่ะ มันเป็นแค่รอยร้าวตรงกระดูกค่ะ คุณหมอห้ามทำอะไรเลย ห้ามตักข้าวก็ห้ามทุกอย่างก็ห้ามอะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่ได้ดูไม่ผ่าตัดไงคะ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นการดามให้กระดูกมันแบบเชื่อมกันเองอะไรเงี้ย คือตอนแรกที่ล้มมาดิวปวด แต่ดิวไม่คิดว่ากระดูกดิวจะร้าว ดิวก็เลยคิดว่าเส้นเอ็นอักเสบธรรมดา ดิวก็เอา Counterpain ธรรมดามาทาไว้ แล้วดิวก็โอเคเป่าผมแต่งหน้าทำนู่นทำนี่ จนมันกลายเป็นแบบว่าบวมใหญ่มากอะแล้วมันก็ขยับไม่ได้ ก็เลยลองไปเอ็กซเรย์ดู ก็เลยรู้ว่าร้าว ก็เดี๋ยวไม่น่าจะมีอะไรน่าห่วงแล้วค่ะ ก็คือเอาออกแล้วก็คือเดี๋ยวเราก็คงต้องถ่ายละคร เราก็ต้องระมัดระวังอะค่ะ เพราะว่ามันก็ยังไม่หายเต็ม100%เขายังห้ามยกของอะไรอย่างนี้อยู่ค่ะ ยังบิดไม่ค่อยได้บิดเพราะดิวเป็นตรงข้อมือเลย ก็เป็นคนพาไปโรงพยาบาลใช่ค่ะ ก็เขาเป็นคนแบบ safe เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่เราเป็นคนแบบว่าเอะอะเอะอะไม่ค่อยไปเขาก็เลยคิดว่าควรที่จะไปเอ็กซเรย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดนดุโดนดุเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต่อไปนี้เรื่องสุขภาพเดี๋ยวเขาจะดูแลเองเพราะดูแลตัวเองไม่ได้ ก็ค่อยๆได้ไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็ happy ดีอะ happy ดีก็ลงทุนตามความสามารถของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เชิงขนาดนั้นไม่เชิงแต่ก็คือเราก็ปิดห้องห้องหนึ่งที่แบบค่อนข้างใหญ่นิดนึงให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะเขาก็ happy เขาก็ชอบค่ะ ไม่หลายมากหรอกแล้วกระเป๋าเรายังซื้อได้เลย อันนี้เราก็ต้องให้เขาเป็นธรรมดา เดี๋ยวแลกกัน
ค่ะก็อย่างที่สาวดิวเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยเฝือกก็ใกล้เอาออกหมดแล้วคือตอนแรกเนี่ยใส่เป็นเฝือกแข็งก่อนตอนนี้เนี่ยก็ลดลงมาเป็นเฝือกอ่อนค่ะแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยก็น่าจะถอดออกได้แล้วนั่นเองค่ะส่วนล่าสุดวันเกิดหนุ่มไผ่วันพอยต์เนี่ยสาวดิวบอกว่าของขวัญเนี่ยก็ลงทุนตามความสามารถแล้วก็ฐานะของเราแต่ถ้าใครเนี่ยนะคะอยากรู้ว่าของขวัญชิ้นนั้นเป็นอะไรสาวดิวเธอบอกว่าได้ลงไปใน
ค่ะ อืม เฝือกอ่อนอืม ค่ะ
IG ไปแล้วให้ไปตามดูเองว่าของขวัญชิ้นนั้นเป็นอะไรแต่หนุ่มไผ่เนี่ยรู้สึก
อืม
happy กับของขวัญมากๆค่ะ
เป็นใครก็ต้อง happy เนอะหวานใจทั้งทีนะแต่ว่าวันนี้เวลาของคุ้ยข่าวบันเทิงเนี่ยหมดลงแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี นั่นคือ B1 แล้วก็ซิวี่นะคะ ที่อยู่คู่กับเรามาโดยตลอด หาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ก่อนจากกันนะคะฝากที่อยู่ตามไปรษณียบัตรด้านล่างนี้ค่ะให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกับเราในรายการได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะเว็บไซต์นะคะ www.intv.co.th ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ